อันนี้ก็จะเป็น สนามเด็กเล่น แล้วก็สนามให้ผู้คนมาพักผ่อนในช่วงหน้าร้อนนะคะ ซึ่งจะติดทะเลสาบโบเดนเซ ฝั่งไอ้ฟรีดิกฮาเฟนแต่ว่าก็จะมีหลายท่านะคะ ไม่ใช่มีท่าเดียวนะ ถึงจะเป็นฟรีดิกฮาเฟนแต่ก็มีหลายท่า แต่ว่าอันนี้คือช่วงโควิดนะคะ ก็จะมีผู้คนบ้างแต่ไม่เยอะ ซึ่งในวันนี้แดดออกบ้างนะคะ แต่ก็แดดไม่แรง แล้วก็จะมีผู้คน มีเด็กๆมาเที่ยว เล่นที่สนามเด็กเล่นด้วยค่ะ บรรยากาศไม่คึกคักนะคะ ไม่ค่อยมีผู้คน ไม่ค่อยมี เด็กธรรมดาถ้าเป็นช่วงปกติถ้าไม่ใช่โควิดนะคะ ถ้าแดดดีแบบนี้ผู้คนก็จะออกมาเต็มสวน เต็มทะเลนะคะ เพราะว่าอันนี้ เป็นสวนสาธารณะติดกับทะเลนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้มีผู้คนแต่ว่าไม่เยอะค่ะ เสียงคลื่นซัดสาด น่าสนใจมากๆเลย เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน นั่งอ่านหนังสือนั่ง สงบจิตใจสงบสติอารมณ์ นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นทะเล สนามหญ้าเพิ่งตัดเสร็จนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าไม่ใช่ช่วงโควิด ก็จะมีผู้คนเยอะแยะเต็ม แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะ โควิด วันนี้ก็แดดดีแดดอุ่นๆนะคะ แต่ว่าแดดไม่ก็ยังหนาวอยู่นะ พูดถึงว่าถ้าไม่มีแดดก็อากาศก็จะ เย็นๆอยู่นะคะ ขนาดบ่ายบ่ายๆแล้วก็ยังนั่นอยู่
Du
ถ้าเช้ามืดนี่ก็จะหนาวมากเลย
Kannst du nicht das Handy durchs Fernglas, dann siehst du die Vögel. Ja?